ครับ เชิญทีม B ครับทีม B ครับอ่าครับทีม B ครับขออนุญาตครับทีม B นะครับทีม B อยู่ทางไหนฮะทีม B ครับ อ่าทีม B หันหลังกลับมาทางนี้ก่อนนะครับทีม B นะครับ อ่าทีม B จะอยู่ทางด้านหน้าเวทีนะครับ เพื่อความนะครับในการคล่องตัวในการขยับรถนะครับเพราะเราจะปล่อยทีม A ก่อนดังนั้นทีม B นะครับ ขยับมาตรงหน้าเวทีก่อนนะครับ แล้วก็ให้ทางทีม A นั้นได้ขยับตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ
เป็นไงบ้างพี่บอม โอเคไหม
เราจะปล่อยทีม A ก่อนนะครับดังนั้นขออนุญาตเลยนะครับ
โอเคเลยนะ
ให้ทุกทีมเลยนะฮะหันหลังกลับมาก่อนครับ
มีอะไรจะ
มีอะไรจะอวดฮะ
หันหลังกลับมายังเวทีกลางก่อนเลยครับ
หนี โอ้โห
ตั้งขบวนเลยครับขอบคุณทุกท่านเลยที่ให้ความร่วมมือนะฮะขอบคุณทุกท่านเลยที่ให้ความร่วมมือครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับนักปั่นทุกท่าน
พี่แล้วทำไมคนข้างล่างไปอยู่ข้างบนพี่
ข้างล่างก็มี
นะครับ นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับทีม
พี่ผมเปิดวิดีโอไว้อยู่พี่
B ครับทีม B ทีม A ครับกลับหลังหันมาก่อนครับ
ล่างถักเปียไว้อยู่
ว้า
ครับมาตั้งขบวนตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในเรื่องของพิธีเปิดนะครับพี่ยุ่งครับ
เรียกไงบ้าง
รบกวนทีมงานพี่ยุ่งครับนำนำนักปั่นกลับมาก่อนได้ไหมครับ
โอเคไหม ได้หล่อจริงเว้ย เอาน้องต้นวันนี้เอาใครมาครับ
ไปออกันหมดนะครับทางโน้น
อ่าวันนี้เอาใครมาครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ลา
มาหาองหน้า
มาหาข้างหน้าโอ้ย
ปั่นปั่นเจอใครออกมาเลย
ดูสิ
ครับเชิญเลยครับ ท่านใดที่รับโล่เลยครับ
จับโปเกมอนฮะ
อ๋อจับโปเกมอนอยู่ครับโอ้
ครับเชิญเลยครับคนที่รับโล่ด้วยนะครับเชิญนิดนึงนะครับ
จับปิกาจู
เชิญนิดนึงนะฮะ เราจะได้เวลา เข้าสู่พิธีเปิดแล้วนะครับ
หล่อจริงเลยดูดิพ่อลูกอ่อนเนี่ยฮะ
เราจะเข้าสู่พิธีเปิดแล้วนะครับ รบกวนนะครับหันหลังกลับมาก่อนนิดนึงครับครับขอความกรุณานะครับ
นะ หล่อมากเลยพ่อลูกอ่อนอ่ะ
สำหรับนักปั่นทุกท่านนะครับกำลังหันมาหาทางเวทีกลางก่อนครับ
ฮะ
นะครับหันมาตรงกลางเวทีกลางนิดนึงครับวันนี้ท่านประธานยังไม่ได้ทำพิธีเปิดตรงเวทีกลางเลยนะครับ ยังไงท่านประธานก็จะร่วมปั่นกับพวกเราครับจะร่วมปั่นกับพวกเราด้วยนะครับรบกวนนะฮะ
ปั่นไปแค่ยี่สิบโล
ห้าโล
ครับขอบคุณครับชุดนี้เลยครับชุดนี้ทั้งชุดเลยครับที่เข้ามา
สุดสันเขื่อนเนี่ย
นะ
กันด้านหลังด้วยนะครับ
สุดสันเขื่อนเนี่ย ขึ้นรถละ
หมดแรงพี่อากาศมันร้อนมาก
เหรอ
จ๊ะทำไมของพี่หมี
นะ
อากาศดีวันนี้ทำไมของผมดำกว่า
อ๋อ ก็ใช้งานบ่อยไง
ครับรบกวนนิดนึงครับรบกวนนะขอความกรุณานิดนึงนะครับ
อะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
ขอให้ท่านหันหลัง
ใช่
มันเข้มข้นกว่านะ
กลับมาก่อนนะครับ
อ่ะก็เออ
มาตั้งแถวณจุดเวที
กว่าด้วยอีก
เอาโหพี่เมย์เขาบอกเขาเข้มข้นกว่าพี่
กลางก่อนนิดนึงนะครับ นะฮะมาตั้งจุดหน้าเวทีกลางนิดนึงครับเราจะทำพิธีเปิดนะครับ
ผมเขาบอก พี่เมย์ยังไงพี่เขาบอกเขาเข้มข้นกว่าพี่
ของเข้มข้นกว่าอีก
นะครับ มาเลยครับมาเลยครับ
ใช่
สองช็อต
ขอความกรุณาทุกท่านนิดนึงนะครับนะครับสำหรับนักปั่นทุกท่านนะครับวันนี้โอ้โหพวกเรานี่
ดำไวด้วย
โอเคจางได้
นะครับเตรียมความพร้อมกันมาหลายวันแล้วนะครับเราอยากให้ภาพที่มันสวยงามออกมาอย่างสวยงามนะครับ
เออ เออ มัน มันมันเป็นทีมงานทะลึ่งปั่นจริงๆเลย
ให้มันหนาแน่นตรงเวทีกลางก่อนเลยครับตั้งขบวนแถวให้ผมหน่อยครับ
สงสัยว่าทำไมมัน
นะครับรบกวนทุกท่านเลยนะครับถ้าเกิดได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์
อันนี้มันเข้มกว่านั้น
เจ๋งเลยดิ
แล้วนะครับ
ไม่มัน
นะครับหันหลังกลับมานิดนึงนะครับใจเย็นๆครับ
สีมันเข้มกว่าไหมพี่
กว่า
วันนี้เราได้ปั่น
กว่า
มันรุ่นเดียวกัน
แน่นอนนะครับ เราได้ปั่นแน่นอนนะครับ ขอความกรุณานักปั่นนิดนึงนะครับ ครับมาตั้งแถวก่อนครับ